สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ ที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้กับผมนายวีรพันธ์ดีอ่อนรองผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่ ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่ท่านเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์นะครับให้ มา ชี้แจง แถลงข่าวในเรื่องของประเด็นเรื่องของ โควิดนะครับในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ครับขออนุญาตเรียนพ่อแม่พี่น้องว่า ในจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับ ในช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ดีนะครับในช่วงนี้ก็ดีเราก็ยังมีพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยว ยังเดินทางหลั่งไหลกันเข้ามาท่องเที่ยวเพื่อสัมผัสอากาศที่หนาวเย็น ในจังหวัดของเราเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในขณะที่ในพื้นที่หลายจังหวัด ปรากฏว่ามีการพบผู้ติดเชื้อนะครับซึ่งอยู่ในความดูแลของแพทย์ของแต่ละพื้นที่แล้ว ในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่เองก็ต้องเรียนว่า เรามีความปลอดภัยสูงนะครับเราทำงานกันอย่างเข้มข้น ในส่วนของรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของ โควิด -19 นะครับในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ก็ขออนุญาตให้ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้เป็นผู้ที่จะเรียนรายละเอียดให้กับพี่น้องได้ทราบครับเชิญครับ
ครับ ในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ในกรณี ควบคุมป้องกันโรคโควิด-19 นะครับในสถานการณ์ที่มีการระบาดของโรคนี้ที่จังหวัดสมุทรสาคร และกรณีที่มีบุคคลที่อาศัยในพื้นที่อำเภอแม่อาย ซึ่งกลับไปที่อยุธยาแล้วตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด-19 นั้น ทางจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้เร่ง ดำเนินการในการควบคุมไม่ให้สถานการณ์นั้นลุกลามเข้ามาในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับมีกิจกรรมที่สำคัญที่ได้ดำเนินการตั้งแต่วันที่ 21 ดังนี้ประการแรกเราได้ เร่งค้นหาว่ามีผู้ติดเชื้อในกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่เสี่ยง เช่นกลุ่มแรงงานต่างด้าวกลุ่มพื้นที่เสี่ยงได้แก่ตลาด โรงเย็นที่อาจจะรับสินค้าทะเลมาจากทางจังหวัดสมุทรสาครนะครับ แล้วก็มีพื้นที่เสี่ยงอีกแห่งหนึ่งที่นำเรียนเบื้องต้นก็คือในเขต3ตำบลของอำเภอแม่อายนะครับได้แก่ตำบลแม่อายมาริกาและก็ท่าตอนนะครับ ในการค้นหาผู้ติดเชื้อ ว่ามีผู้ติดเชื้ออยู่ในพื้นที่เสี่ยงในกลุ่มเสี่ยงหรือไม่เราได้ดำเนินการค้นหาใน แหล่งที่สำคัญดังนี้นะครับในวันที่ 21 ธันวาคมเราได้สุ่มตรวจนะครับในพื้นที่ตลาดคำเที่ยงและก็ชุมชนต่างด้าวที่วัดป่าแพ่ง รวมทั้งพื้นที่ของ อำเภอแม่อาย ในวันที่ 21 มียอด 376 ราย ในวันที่ 22 เราได้สุ่มตรวจที่ตลาดเมืองใหม่ ซึ่งเป็นแหล่งที่เราคิดว่ามีความเสี่ยงสูงสุดของจังหวัดเชียงใหม่ และก็ในพื้นที่อำเภอแม่อายต่อเนื่องนะครับ ในวันที่ 22 นี้มียอดทั้งสิ้น 603 ราย รวม 2 วัน 979 ราย ทั้งหมด ผลเป็นลบยังไม่พบผู้ติดเชื้อในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งก็มีความอุ่นใจ ขึ้นมาในเบื้องต้นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ในวันนี้เราลงตรวจที่ชุมชนอุ่นอารี ชุมชนบ้านท่อ ซึ่งได้รับแจ้งมาว่ามีแรงงานต่างด้าวอยู่ในพื้นที่นี้ค่อนข้างมาก ตรวจได้ 153 ราย รอผลในคืนนี้ และที่อำเภอแม่อายซึ่งเป็นวันสุดท้าย ซึ่ง เราได้ลงพื้นที่ ลุยตรวจ ได้จำนวนทั้งสิ้น 435 ราย ซึ่งก็ รอผลเช่นเดียวกัน อีกมาตรการหนึ่งก็คือเร่งประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนได้ป้องกันตัวเองนะครับ สวมหน้ากากอนามัย 100% ล้างมือ ด้วยสบู่หรือเจล รักษาระยะห่าง แล้วก็ออกกรอกแอปพลิเคชันไทยชนะเมื่อเดินทางเข้าไปในที่ต่างๆ เราวางแผนที่จะตรวจในพื้นที่เสี่ยงต่างๆเหล่านี้ รวมทั้งสิ้น 10 จุด ในเบื้องต้นนะครับ คาดว่าจะใช้เวลาที่จะสแกนเอ็กซเรย์พื้นที่เสี่ยงในเชียงใหม่ทั้งชุมชนต่างด้าวทั้งตลาดสดต่างๆเนี่ย อีกประมาณ 1 สัปดาห์ นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลซึ่ง เรา จะทำความมั่นใจให้กับคนเชียงใหม่ว่า ในพื้นที่ต่างๆเราจะเร่งเอ็กซเรย์สแกนให้เสร็จภายใน 7-10 วันครับ ประเด็นที่ 2 ก็จะชี้แจงกรณีของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอแม่อายนะครับ ที่ได้นำเรียนแต่ต้นนะครับ ว่ามีผู้ที่อาศัยอยู่ในอำเภอแม่อาย 4-5 เดือน แล้วก็กลับไปที่อยุธยาปรากฏว่าติดเชื้อ ดังนั้น เรา ตั้งสมมุติฐานว่าน่าจะ รับเชื้อจากในพื้นที่อำเภอแม่อาย ซึ่งในสถานการณ์ที่ยังไม่มีความแน่นอนชัดเจนว่ามีผู้ติดเชื้อ ซ่อนเร้นอยู่ในอำเภอแม่อายใน 3 ตำบลที่ผู้ป่วยรายนั้นได้เคลื่อนไหว จำนวนเท่าใด จังหวัดเองก็จึงวางแผนว่าเราจะสแกนเอ็กซเรย์ตรวจค้นหาโควิด-19 ใน 3 ตำบลนี้ให้เสร็จสิ้นภายใน 3 วันตามกำลังที่เรามีอยู่นะครับ โดยระดมบุคลากรเครื่องมือต่างๆ จากทั้งอำเภอเมือง อำเภอชัยปราการ อำเภอแม่อายเอง แล้วก็อำเภอฝางเข้าตรวจ ดังนั้นใน3วันนี้เพื่อประโยชน์ในการควบคุมโรคซึ่งผ่านมาแล้ว2วัน วันนี้เป็นวันสุดท้าย เพื่อประโยชน์ในการควบคุมโรคจึงให้ข้อแนะนำกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ให้ชะลอการเคลื่อนย้าย ชะลอการเคลื่อนไหวของบุคคลประชาชนออกนอกพื้นที่3ตำบลนี้ เฉพาะ3ตำบลนี้ แต่ในระหว่างที่อยู่ใน3ตำบลนี้ก็ใช้ชีวิตตามปกติ ซึ่ง ตามคำจำกัดความนี้ก็ยังไม่ถือว่าเป็นการล็อกดาวน์นะครับ และในวันนี้เองก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ ในการที่เราจะ เอ็กซเรย์ในพื้นที่ของอำเภอแม่อายใน3ตำบลนี้ ดังนั้นวันพรุ่งนี้ ก็คืนพื้นที่3ตำบลนี้ให้กลับเป็นปกติ นะครับ เพื่อที่พี่น้องจะได้ใช้ชีวิตได้ตามปกติ นี้ก็เป็น รายละเอียดที่จะนำเรียนเป็นความห่วงใยของเราที่ได้ดำเนินการในพื้นที่อำเภอแม่อาย นะครับ ครับท่านรองครับ
ครับ ก็ยัง ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังนายจ้าง รวมทั้งลูกจ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคน ต่างชาตินะครับที่ เป็นผู้ใช้แรงงาน ซึ่งเคยเดินทางติดตามนายจ้างไปในพื้นที่ต่างๆณวันนี้ถ้าท่านกลับเข้ามาสู่จังหวัดเชียงใหม่ก็ขอให้ท่านได้แจ้ง ต่อเจ้าที่ด้านสาธารณสุขนะครับเจ้าที่บ้านเมือง เพื่อที่จะไปช่วยกันตรวจตราเฝ้าระวังนะครับรวมทั้งตรวจสุขภาพร่างกายให้ทุกท่านนะครับเพื่อให้ท่าน ปลอดภัยจากโรคโควิด ที่กำลัง มีการแพร่ระบาดในหลายพื้นที่ในทุกวันนี้นะครับแล้วก็ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวเชียงใหม่เองรวมทั้งนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ เรามุ่งหวังให้ทุกคนปลอดภัยร่วมกันครับ ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ